สวัสดีค่ะ พี่รักนิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองค่ะ พี่รักมากับรถแคป E 6MT ราคารถอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ กระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีอักษรนูนาวาร่า ไฟนะคะ เป็นไฟฮาโลเจน ด้านล่างลูกค้าสามารถติดไฟตัดหมอกเพิ่มได้ด้วยนะคะ ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 พร้อมยางดันลอปนะคะ ที่ติดตั้งมากับโรงงานเลย แล้วก็ตรงกระจกเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่าเจ้ารุ่นนี้มีอะไร หน้าจอมาแล้วนะคะทัชสกรีน 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็น3ก้านนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวาล็อกความเร็วนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเบาะหนังได้นะคะในแคมเปญของพี่รักหน้าจอก็ TFT นะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันนะคะ กันชนท้ายมาจากโรงงานนะคะ 2 ระดับนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ที่ติดตั้งมากับโรงงานเลยค่ะรับชมรอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันแคมเปญของพี่รักนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,999 บาทนะคะ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% 48 งวดนะคะ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพี่รักด้วยนะคะ ทุกช่องทางสามารถติดต่อพี่รักได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ หรือว่าจะมาชมรถตัวจริงที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ SK ชัวร์เรานะคะ ศูนย์ครบวงจรนะคะ ศูนย์ซ่อมตัวถังสีรถ หรือว่าขัดเคลือบสีเพิ่มกันสนิมนะคะ ศูนย์บริการเรามีหมดนะคะ หรือว่าจะต่อประกันภัยรถยนต์นะคะ ใหญ่ที่สุดในย่านนทบุรีนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ